สวัสดีครับโอ้โหกลับพบกันอีกแล้วนะสำหรับค็อกเทลในค่ำคืนค็อกเทลนั่นเองโอ้โหวันนี้นะจ๊ะบอกกันเลยว่าสาวสวยบาร์เทนเดอร์นะโอ้โหจะพา คุณไปดื่มด่ำกับความว่ารวยนะ วันนี้ก็ bet 4 บาทกันไปก่อนชิวๆนะครับผมเล่นกันแบบเบาๆกันก่อนแล้วกัน ลุ้นเอาโบนัสเอ้ยนี่พูดแล้วเข้าไหมเข้าไหม ต้องการอีกหนึ่งตัว ต้องการอีกหนึ่งตัวขอหน่อย scatter จ๋าอยู่ไหนโอ้โห มันอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยอย่าเลยไปเอ้ยนี่ไง ทุกคน10 free spin นะครับผมโบนัสเกมเข้าแล้วเกมนี้ถือว่าโบนัสเข้าง่ายนะ หลังจากที่เล่นเกมอื่นมานี่บุ๊กตัวนี้เข้าง่ายมาแล้วคูณหนักด้วยนะบอกเลยนี่ไงคูณ4ไปป้าบไปทีนึง มาอีกไหม เรารอคำนวณเงินมาให้หน่อย มาโอ้โห คูณเท่าไหร่คูณเท่าไหร่คูณ8นี่ bet 4 บาทนะครับทุกคน โอ้โห big win มาเลยเงินรางวัลก้อนโตเนี่ย สุดยอด ไปไหลไปลูกไหลไปเงินอะไหลไปลูกไหลไป ไหลไปเลย ไหลไปเลย124ครับผมโอ้โห มา คูณ6คูณ8คูณ10คูณ12อะขอให้ได้เลยนะ นี่คูณ6มาครับผม อีก7 free spin นะได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น ได้ลุ้น ขอแบบเด็ดๆหน่อยโอ้โห เข้าหน่อยดิโอ้โห อยู่ไหนล่ะโอ้โห มาโอ้ไม่มา มาให้หน่อย มาให้หน่อยโอ้โห spin อีกหนึ่ง spin นะ spin สุดท้ายครับผม โอ้โห190ครับผมเงินรางวัลรวมนะถือว่าโอเคอยู่ไม่แย่ไม่แย่นะบอกเลย bet แค่4 บาทครับผม bet แค่4 บาทได้มาตั้ง190เนี่ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเอาอีกเหรอจะเอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ เอาอีกปะเนี่ย ได้อีกปะล่ะ ได้อีกปะล่ะโอ้โหเลยอีกแล้วว่ะเฮ้ยได้แน่นอนโอ้โหเข้าสองครั้งติดอ่ะทุกคนเฮ้ย เอาเรื่องอ่ะ โบนัสเกมเข้าง่ายจัด มาละคูณ2ไปก่อนคูณ4เอ้ยมาเฮ้ยคูณ4มา มาอีกปะ มาอีกปะเอ้ยนึกว่าจะมาอีก นึกว่าจะมาอีกซะหน่อย โอ้ยให้ได้หน่อยเถอะ ให้ได้นะโอ้โห ลืบรับเลยนี่ลืบรับเลย2 4เอ้ย มาเรื่อยๆครับผมบอกเลยเกมนี้ไหลยาวๆนะทุกคน โอ้โหไม่เข้าเลยว่ะ2 spin มาคูณ8อยู่ คูณ8ไป อีก โอ้โหคูณ6มาอีกโอ้โหไหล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  ไหลเลยครับ โอ้โหมา ได้ลุ้นหน่อย spin สุดท้ายครับผม โอ้โหไม่ได้คูณนะ ไม่ได้คูณนะ spin สุดท้าย แม่น่าเสียดายแต่ก็ถือว่ายังได้กำไรอยู่92อ่ะเพราะว่าแบบ โบนัสมารัวๆโบนัสมารัวๆเลย กดไปเลยดิ ซื้อ feature ซะหน่อย เอาแบบโบนัสฟรีลงทุนหน่อยแล้วกัน เอาสัก4อันหน่อยดิ มันต้องได้เลยแหละเพราะกดซื้อเนาะ <laughs> 10 free spin ครับ มาลุ้นกับโบนัสรอบที่3ของเราหน่อยว่าเราจะได้เท่าไหร่นะ ลุ้นกันหน่อย อย่าแห้งนะ ไม่เอาแห้งนะ ขอน้ำน้ำเนื้อเนื้อหน่อยเด มาครับคูณ6มาแล้ว67เอ้ย64นะ 65.60 นะตอนนี้ เอ้ยมาอีก โหคูณยับยับคูณ12ครับผม192มาแล้ว บวกอีก7ไปอีกโอ้โหคูณ8ไปอีก ไหลยาวๆ โอ้โหคูณ12มาอีกโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหเลยถึงกับอ้อหอเลยทีเดียว มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยตอนนี้ ลงทุนไป300ตอนนี้ได้มา297แล้วนะทุกคน คือจะคืนทุนแล้วที่ลงทุนไปเมื่อกี้ซื้อฟีเจอร์ เงินรางวัลเมกะละ ต่อไปเนี้ยน่าจะเป็นกำไรแล้วนะกำไรของเรานะแล้วคูณหนักด้วยนะแถวแก้วเหล้าข้างล่างนะ10 14 16 18นะครับผม อีก4 spin ฮะ3 spin 2 spin มา คูณ10โอ้โหคูณ24ทุกคนโอ้โห คูณไปอีกคูณอีกไหมคูณ20ครับ คูณอีกไหมคูณอีก16คูณไปดิโอ้โหคูณ22อันนี้โอ้โห โอ้โหโอ้โหเลยโอ้โหเลยกำไรยับยับเลยครับผม อีก2 spin นะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ถึงพันไหมขอให้ได้เถอะ มาขนาดนี้แล้วต้องได้หน่อยแล้วแหละ super mega เลยนะ523ครับทุกคน อ้าวไออิ่มอิ่มอิ่ม ไม่มา spin สุดท้ายขอเข้าหน่อยมา แต่ไม่ได้คูณนะน่าจะไม่ได้คูณนะอันนี้ น่าจะไม่ได้คูณนะครับ แต่ก็ยังได้อยู่822ทั้งหมดโอ้โหเป็นไงสาวบาร์เทนเดอร์ของเรา การลงทุนโคตรคุ้มค่าลงทุนไป300ได้กลับมา800ได้ทุกคนสุดยอดไปเลย ก็เดี๋ยวขอตัวไปถอนเงินก่อนนะครับผมคลิปหน้าจะเอาเกมอะไรมาฝากอีกต้องติดตามนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ